สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะทำเค้กส้มค่ะ เค้กส้มทรงโดมค่ะ ขนาดกำลังกินเลยค่ะ ขนาดเล็กๆเนาะ ก็มีไข่3ฟองค่ะ เกลือนิดหน่อย น้ำตาล120กรัม วานิลาค่ะ1ซอง ก็จะปั่นแค่นี้ไปก่อนค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็จะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันพืช ยายใช้น้ำมันคาโนล่าค่ะ120กรัม120มิลลิลิตร แล้วก็นม120มิลลิลิตรค่ะ ปั่นต่ออีกหน่อยนึง แป้ง200กรัมกับผงฟู10กรัมค่ะ ร่อนลงไป ตอนนี้เราจะใช้ตะกร้อมือตีเอานะคะ ใส่เปลือกมะนาวนิดหน่อยค่ะ ยายใช้แบบสำเร็จรูปเลยค่ะ เป็นของ BO เนาะ ใส่ครึ่งนึง ไม่ถึงครึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณ1/4ช้อนชา เปลือกมะนาวนี่ใครจะใช้สดก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเอาไปถูกับเกลือก่อนค่ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเนาะ ไม่รู้เขาฉีดอะไรบ้างนะ ยายใช้สำเร็จเลยค่ะ สะดวกมากเลย น้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะ ช่วงนี้เราก็วอร์มเตาไปก่อนเลยค่ะ180องศาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วางกระดาษไขรองบนถาดก่อนค่ะ แล้วก็เทแป้งลงไปเลย เกลี่ยให้เรียบค่ะ กระทุ้งกระทุ้งนิดนึง แล้วก็นำเข้าอบค่ะ ไฟบนล่าง 180 องศา 25 นาทีค่ะ ในส่วนของครีมค่ะ ยายก็จะใช้เจลาตินแผ่นแบบนี้ค่ะ 1 แผ่น แช่ในน้ำเย็นค่ะ ให้เขานิ่มก่อนเนาะ นิ่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมดค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟให้ละลายเลยค่ะ แป๊บเดียวเขาก็จะละลายแล้วเนาะ ละลายแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มค่ะ น้ำส้ม 100 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลย ปิดไฟเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ วิปครีมค่ะ 300 มิลลิลิตร 1 กระป๋องครึ่งเนาะ ปั่นไปก่อนเล็กน้อยค่ะ ยังไม่แข็งดีนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มลงไปค่ะ น้ำส้มกับเจลาติน ปั่นต่อให้แข็งเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีเขาจะมนๆค่ะ เขาไม่ขาวจั๊วะเนาะ เป็นเพราะว่าเราใส่น้ำส้มไปด้วยค่ะ 100 มิลลิลิตร เค้กเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ยายจะใช้พิมพ์กลมแบบนี้กดเอาค่ะ ก็จะได้ประมาณ 12 ชิ้นค่ะ 4 คูณ 3 เนาะ 12 ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะแกะด้านข้างออกค่ะ พิมพ์นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 เซนค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นสักหน่อยแล้วค่อยใส่ครีมเนาะ ตรงกลางสองแผ่นนี้จะเตี้ยสักหน่อย เพราะว่าเรา ปาดไม่เรียบเรียบไม่เท่ากันค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ขนมที่เหลือที่เราเอาออกมาเมื่อกี้เราก็มาบี้ค่ะ บี้บี้ให้เขาแหลก สำหรับโรยหน้าขนมก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ ส่วนชั้นล่างก็เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> มีหลายขนาดมากความสูงความเตี้ยเนาะ อันนี้ เหมือนกับว่าคนทำขนมตาเขค่ะ <laughs> ตอนนี้เค้กข้างล่างของเราเย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะฉีด ครีมลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ผงขนมที่เราบี้บี้ไว้ค่ะ มาโรยข้างบนเลย ทำให้เป็นทรงครึ่งวงกลมค่ะ เหมือนทรงโดมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยทีหลังค่ะ โรยไปอย่างนี้เลย เป็นเค้กที่ยายเสกขึ้นมาในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเองค่ะ ในวันที่รีบๆเนาะ เพื่อนฝูงโทรมาบอกจะแวะมาเงี้ยค่ะ ปุ๊บปั๊บเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาจัดอีกทีค่ะ จัดทรงให้เป็นครึ่งวงกลมค่ะ กดกดตบตบหน่อยนึงค่ะ แค่นี้เองจ้า เค้กส้มทรงโดมของยายก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ยายใช้พิมพ์ขนาด 8 เซนค่ะ แต่ถ้าใครจะใช้พิมพ์เล็กกว่านี้หน่อยก็อาจจะได้สัก 20 ก้อนนะคะ อันนี้ 12 ก้อนเองค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผ่าออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากให้เป็นมีสีสันนะคะ เราก็อาจจะใส่สีเพิ่มก็ได้เนาะในวิปครีมใส่เป็นสีแดง สี เขียวสีอื่นไปค่ะ คิดว่าน่าจะสวยเหมือนกันค่ะ เค้กส้มทรงโดมของยายก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ